ฮัลโหล สวัสดีสำหรับชาว AkeMC Gaming ทุกท่านนะครับ ก็คลิปนี้เราอยู่ใน Minecraft BedrockEdition นั้น แล้วก็อยู่ใน BunTurngCraft ไม่ดิ World of BunTurngCraft 1 นะครับ ที่เป็น BunTurngCraft ที่ไม่ใช่ CommandBlock แล้วนะครับผม โอเค ก็ในคลิปนี้นะ ผมต้องกลับมาอัดอีกรอบนึงนะครับ เพราะว่า ช่างมันเถอะนะครับ <laughs> ช่างมันเถอะ โอเค ก็คือในคลิปนี้นะครับ ก็จะต่อจาก stream แล้วก็ต่อจากอีกคลิปหนึ่งนะครับ แล้วก็ต่อจาก โอ้ หลายอย่าง นะครับ ก็ใครที่ดู stream ครั้งล่าสุดนะครับ ตอนวันอาทิตย์มั้ง นะครับน่าจะวันอาทิตย์นะ ก็ หรือเปล่า เสาร์หรืออาทิตย์ เสาร์สิ นะครับ ไม่รู้เด็กนะครับ ก็คือผม stream ไปใช่ไหมแล้วใครที่ไปดูผมย้ายบ้านนะครับ ก็นั่นแหละ หลังจากย้ายบ้านนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็อัปเดตลงมาแล้ว ทำทางลงข้างล่าง แล้วก็ มีพืชมีผักอะไรนิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นเตาเผาอะไรก็ช่างมันเถอะเล็กน้อย นี่ผม test สีนะ อันนี้ test สีเฉยๆนะครับ มีสีไม่ครบ คือถ้าใช้ เอาไหนวะ ไหนวะ ไหนวะ นี่ไง นะครับ ถ้าใช้ไอ ไม่ใช่ Glow Ink Sac นะครับ มันจะ สว่างขึ้นแบบนี้ แบบเนี้ย ก็ลอง test ดูแล้วนะครับ ประมาณนี้ โอเค อันนี้ของนี่ไปหาใน Nether มาแล้วแบบ อัดคลิปแล้วคลิปมันเวลาเกินตัดเองนะครับ ก็เลยใช้ไม่ได้ นะครับผม โอเคนะ ตอนนี้ก็มีบ้านมีโกดังประมาณนี้เนาะ ก็จะไม่รีวิวตรงนี้แล้วกันนะครับ โอเค ธนูก็ธนูกากาก ครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ฟาร์มลาวาไว้ อนาคตจะทำฟาร์มละ เดี๋ยวถ้าไม่ขัดข้องหรือยังไงก็คลิปหน้าอาจจะทำฟาร์มลาวานะ ครับ ถ้าไม่มีอะไรอย่างอื่นมาแทรกนะ ครับ อันนี้ก็เป็นฟาร์มหินงอกหินย้อยนะครับผม ซึ่ง ก็นานมากกว่าจะโตนะ แล้วก็อันนี้เป็น กรง spawn นะครับ ที่โชคดีมากกรง spawn skele เนาะ อยู่วายตั้ง69นะครับ แล้วก็อันนี้ใช้กระจกที่เป็นกระจก กันแสงนะครับ ของเวอร์ชันใหม่ เดี๋ยวพาไปดูสูตร craft ด้วยอ่ะ อันนี้สร้าง 2-3 วันละ นะครับ สูตร craft กระจก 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 นี่ไง นะครับ กระจกใช้คริสตัล craft นะ บันเทิงนะครับตรงนี้ โอเค นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกระดูกที่ มหาศาลมาก นะครับ นี่เราก็เอากระดูกใส่ในนี้ก็ได้นี่หว่า มันก็จะมาติดตรงนี้ โอ้เต็ม ใช่ต้องมาติดตรงนี้นะครับ หรือไม่ก็ตรงนี้ เต็มนะครับโอเค นี่แหละอันนี้เป็นฟาร์มกระดูก นะครับ คลิปนี้จะรีวิวให้สั้นที่สุดนะเพราะยังไม่มีเวลาอัดแล้วนะครับ หาเวลาอัดไม่ค่อยได้ อันนี้ก็จะเป็น บ้านฟาร์มบ้านโจรนะครับ อนาคตจะมีฟาร์มโจรนะครับ คือฟาร์มโจรกับฟาร์มสเกลติดกันผมก็ได้ผลผลิตเยอะบอกเลย นะครับ ทำหลายๆฟาร์มรวมกันมันก็จะไม่ค่อย lag หรอกถ้าทำเป็นอะ ถ้าทำดีก็จะไม่ lag หรอกนะครับ โอ้ย สเกลจมหิมะ ไม่จมเลยนะ ตัวนี้ไม่จมเลยนะ นึกว่าจมไปแล้ว นะครับ ประมาณนี้ก็ คริสตัลก็หาไม่ยากเนาะ พาไปดูจุดหาคริสตัลก่อน แล้ว torch ผมมา torch ผมมา เอา torch ก่อนดีกว่านะครับ ไปตีไอ้นั่น ไปเข้าไป Nether ไปหา Nether wart ไม่มี Nether wart เลย โดนทีมลุงโจรสลัดเขาเอาไปหมดแล้วนะครับ แย่เนาะ แย่เนาะมีคนตัดหน้าเรานะครับต้องไปหาที่ใหม่อะ ซึ่งก็คงไม่ใช่ตอนนี้หรอกนะครับน่าจะอีกนาน ก็ปล่อยไปก่อน โอเค ตรงนี้มันจะมีทางลงนะ ตรงไหนสักที่หนึ่งอะมันมีทางลงนะครับ ไหนว่า ไม่ใช่ทางนี้ อ๋อนี่ไงนี่ไง ทางลง ไหนลงไม่ได้ ลงไม่ได้ติดอะไรนะครับ ทางตัน ถ้าทางตันก็ไปทางนี้แล้วกัน นะครับมันน่าจะมีทางลงตรงไหนสักที่หนึ่งอะผมทำขุดไว้อะ ขุดไว้ตั้งเยอะตั้งแยะมันหายไปไหนหมด ตรงนี้ป่าวะ ตรงนี้ก็อ๋อนี่ไงใช่ใช่ใช่นี่ไง โอ้คริสตัลโตแล้ว โอ้อย่างนี้เอาเลย เอาเลยครับ คริสตัลงอกเต็มเลยเอาเลยอย่างนี้ ขุดแบบไม่ได้รอใคร อยากเอาไปฟาร์มบ้านมากเลย แต่มันทำไม่ได้นี่ นะครับ ขุดให้มันหลายๆด้านหน่อย โอ้คริสตัลโตเต็มเลยอ่ะ ให้มันงอกทุกด้านนะครับ มันงอกทุกด้านนี่ นี่ผมไม่ได้มาตั้งแต่มาครั้งแรกก็คือตอน ช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับมาหาแร่ หลังจากมีแร่ฟูแล้วผมก็ไม่ได้มาอีกเลยอ่ะ โอ้ ตัน ถ้าเอาสุดทัดขุดอะ ตรงนี้มัน ผมควรจะทำให้มันขุดให้มันงอกได้หลายด้านเนาะ มา น่าจะหลายด้านละ นะครับ ถ้ามันอยู่สูงก็เอาด้านล่างด้วยนะครับ เนี่ย ขุดรอบด้านเลย น่าอีกบล็อกนึงนี่หว่า แล้วคริสตัลนี้มัน หรือว่าเราเอาคริสตัลนี้ไปวางแล้วถ้านานมันจะกลายเป็นแบบนี้เอง น่าสนใจ ต้องลองครับต้องลอง เนาะต้องลองแล้ว เพราะว่าเรา ต้องลองละ เพราะว่าถ้าเราเอาไว้ตรงบ้านได้นะครับเราจะฟาร์มคริสตัลได้ไม่จำกัดเลยอะ มันก็จำกัดแหละ แต่ก็คือแบบมันได้ง่ายขึ้นอะนะครับ โห เหลือๆนะ ผมอยากได้ไอตัวบล็อกแบบเนี้ยบล็อก generate คริสตัลเนี่ยนะครับ ถ้ามันขุดได้นี่ผมว่าดีนะเอ้ยขุดไม่ได้แล้วก็ใช้ piston ดันดิ เอาละวันไหนว่างผมต้องมาดันด้วย piston ละต้องลอง ถ้าได้นี่โอ้โหแบบ epic นะครับ OP นะ สุดยอดนะครับบอกเลย ถ้าได้นะมัน epic มากนะครับ เอาบล็อกคริสตัลวางอย่างนี้แล้วกัน อ๋อนี่ไม่มีทางเดินนี่หว่า ไปขึ้นทางไหนของเราเนี่ย นะครับ ก็คือทุกทางกันแหละนะครับ โอเคไปกลับบ้านดีกว่า พามาเที่ยวว่างั้นนะครับ ตึบ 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 โอเค ถ้ำนี้ไม่เคยขึ้นแฮะ ถ้ำนี้ไม่เคยขึ้นเลยแฮะ นี่ โอ้โห ถ้ำยาวด้วยนะ ตันยัง ขอให้ตันเถอะ ตันสักทีนะครับ มา66นี่ก็อยู่ใต้น้ำแข็งเหรอ ใต้น้ำแข็ง สวย เสือทัดขุดเลยนะครับ อย่างนี้ ได้คิดตันที่เป็นอันนี้ เอาไปวางได้นะอันเนี้ยนะครับ ปึ๊บ อ่ะ แล้วก็ มาอยู่กลางทุ่งน้ำแข็งเฉยเลยนะครับ น้ำแข็งไม่ละลายอยู่แล้ว ช่างมันเถอะ ตึบ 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 อ่ะ เผื่อสักวันเราจะใช้กันตรงนี้นะครับ บ้านอยู่ตรงนู้นนะ แล้วดูหิมะที่ตกดิทุกคน หิมะตกขาวมากนะครับ ตกโคตรหนาบอกเลย นะ โอเค ปิดคลิปบนต้นไม้ดีกว่า นะครับ โอเค นะครับผมก็ คลิปนี้นะครับ ถ้าชอบลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมก็ นะ ก็พยายามจะทำตามคลิป เอาคลิปอะ ลงคลิปให้ทำให้ตามแบบตารางที่ผมจะกำกับไว้นะ ถ้าทำไม่ทันหรือยังไงก็ต้องขออภัยด้วยกันนะครับผม โอเค แล้วเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย